สวัสดีตอนสายๆครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ ที่เมื่อเช้าผม ไปข้างนอกถ่ายทำเกี่ยวกับ ร้านข้าวมันไก่นะฮะตอนนี้ผมก็ ไปอุดหนุนร้านค้าแล้วก็ ซื้อไก่สับมาทานกับครอบครัวที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้ เนี่ยเดี๋ยว เราไปดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เนี่ยวันนี้ผมซื้อมาทานที่บ้านเลยนะฮะ นี่ทานกับครอบครัวนะครับ แต่ว่าลูกสาวคนเล็กผมยัง ไม่ตื่นนอนนะฮะวันนี้ <laughs> ตื่นสาย เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ก็ จะให้เขาตื่นสายนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ลงมาแต่ว่าผมกับ นี่ฮะกับภรรยากับแม่บ้านก็ มาแล้วนะครับ เดี๋ยว เราดูกันว่าที่ไก่สับที่ผมซื้อมาจากร้านข้าวมันไก่ตอนเยาวราชนะฮะ ที่นิมิตใหม่ซอย5นะครับ ว่าจะได้เยอะและ รสชาติจะเป็นไงฮะแต่ผมการันตีแล้วนะครับว่าร้านนี้อร่อยนะครับ เพราะว่า ผมอยู่ที่นี่ประมาณ20กว่าปีนะฮะแต่ว่าผมเห็นร้านนี้ขายมาประมาณ10กว่าปีนะฮะ ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับร้านนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้าวมันไก่ตอนที่ผมซื้อมาเป็นข้าวไก่สับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวยังไม่ตื่นใช่ไหมวันนี้
ตื่นแล้วตื่นแล้วยังไม่ลงมา
ตื่นแล้วอ๋อแต่ยังไม่ลงมาใช่ไหมครับ วันนี้เราจะทานอะไรกันคุณแม่บ้านวันนี้แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ข้าวมันไก่ <laughs> ไม่ทำค่ะขอพักนิดนึง
คุณแม่เอา ออกก็ได้ เอาออกจากจาน
อืมโอเค จะให้ดูว่ามันเยอะ
นี่นะครับโอ้โหนี่ครับ
มาก
นี่ฮะที่ผมซื้อมานี่ ได้เยอะนะครับนี่ฮะ เนี่ยเอามาทานกับข้าวสวยที่บ้านเพราะว่าผม ข้าวมันไก่ ผมไม่ได้ซื้อข้าวมันมานะครับผมซื้อไก่สับมานี่เป็นน้ำจิ้มที่ว่าสูตรของร้านเขาเลยนะอร่อยมากนะครับ
อืม
ผมว่าอร่อยมากนะครับใช่ไหมคุณแม่เพราะร้านนี้เราทานมา
น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ยกนิ้วเลย
ยกนิ้วเนาะ
ใช่
ประมาณ10กว่าปีนะคุณแม่ที่เห็นเขาเปิดมาแต่ว่าเรามาอยู่นี่ประมาณ20ปีแล้ว20กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นลูกค้าเขาเยอะนะคุณแม่
ใช่ลูกค้าเยอะทุกวัน
ลูกสาวก็ชอบ เนาะชอบทานเนาะ
เลยเอามาทานที่บ้านดีกว่า
นี่วันนี้นี่ฮะเป็นกับข้าวเลยเนี่ยฮะ นี่
ข้าวเช้า
กับข้าวเช้าเลย นี่นะฮะเห็นไหมฮะ
โอ้ น่าจะล้นถ้วยเราเลยแหละ
เนี่ยพอดีแม่ นี่นะฮะนี่ฮะ
อ่า
นี่เป็นนี่ฮะ เครื่องเคียงหรือว่าเป็นขิงที่เขาหั่นกับพริกนะฮะ มาทานกับนี่น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะนี่ของทางร้านอร่อยนะ
จิ้มนี้ อร่อย
อร่อยมากแล้วก็มีแตง
อร่อย
นี่ฮะการันตีได้ว่า ถ้ามาอันนี้แถวนิมิตใหม่นะฮะ FC หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมหนูนะฮะลองมาทานข้าวมันไก่ร้านนี้ดูนะครับนี่ฮะ ผมรับรองและการันตีว่าอร่อยมากแล้วก็ได้เยอะมากครับ40 บาทนี้ธรรมดาแต่ว่าเหมือนกับราคาพิเศษนะครับ ราคานี้หาทานไม่ได้แล้วนะฮะ40 บาทอาจจะมีอยู่แต่ว่าได้น้อยนะแต่ว่า40 บาทราคา40 บาทข้าวมันไก่นี่เยอะเยอะไหมคุณแม่40 บาทเยอะมากเนาะ
เยอะมาก
แล้วก็เยอะมากเลยอ่ะ เด็ก
มีสามคนก็
นี่
กินไม่หมด
ลูกสาวคนโตก็ไม่อยู่
ไปทำงาน
ไปทำงานนี่ฮะ นี่คุณแม่ทาน ดูนะครับว่า จะอร่อยจริงไหมอันนี้ฮะแต่ผมการันตีเพราะว่า
อ๋อ
เจ้านี้ผมทานมา10 กว่าปีแล้วครับเจ้านี้
ต้องน้ำจิ้มเยอะ
นี่ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี้อร่อย นี่นะ อร่อยมากน้ำจิ้ม ร้านนี้อร่อยจริง นี่เขาไม่หว
ๆจิ้มก่อน
งของนะไม่หวงเครื่องน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปเงี้ยให้ลูกค้าขอเพิ่มก็ได้นะฮะตักเพิ่มอะไรก็ได้นะเขาให้เลยฮะตักไม่คิดตังค์นะครับ
อืม
นี่ฮะน้ำจงน้ำจิ้มแล้วเครื่องเคียงอย่างเงี้ยฮะอร่อยนะคุณแม่
อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยมาก
นี่ฮะ
อร่อยมากน้ำจิ้มอ่ะ
นี่เข้มข้นนะคุณแม่เนาะ
อร่อย
แต่ว่าสุดยอดเลยเนี่ยน้ำจิ้ม
แนะนำเลยค่ะ
คุณแม่แนะนำเลยร้านเนี้ย
แนะนำเลยอร่อยมาก
นี่ฮะ คุณแม่บอก
อร่อย
เดี๋ยว
จริงๆ
ผมก็จะทานดูนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ FC ทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะลองทานดูว่า มัน อร่อยสมกับคำเล่าลือไหมแต่ผมการันตีแล้วนะครับว่าอร่อย เดี๋ยวผมจะลอง กินหรือว่าทานให้ FC ดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยอ่ะคุณแม่ นี่ฮะราดน้ำจิ้มหน่อย นี่ฮะกินกับข้าวแล้วฮะ แล้วเราไม่เอาข้าวมันไก่ก็ได้สั่งไก่สับมานะฮะ ผมการันตีเลยครับ ลองเลยครับ นิมิตใหม่ซอย 5ครับ ข้าวมันไก่ตอนสูตรเด็ดนะครับ รีบมากันนะ FC ครับ ลองมาสัมผัสแล้วก็มาชิมดูนะครับ สั่งทานได้ครับ เจ้าของร้านใจดีมากนะครับ มาเลยนะครับ แนะนำครับ
เยอะดีนะ ตับ
ทานข้าวครับ FC ครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับ อร่อยครับ
อร่อย ถูกใจลูกสาว
เขากินได้แล้วเนี่ยไอ้ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดนะ
แกงแล้วก็มี
กระเทียม
ขิง
ขิง
ที่สำคัญนะนี่อร่อยมากครับขิง อร่อยมากครับ น้ำซุปก็เข้มข้นอร่อย นี่ฮะไก่ นี่ครับ นี่ฮะ อร่อยจริง นี่ครับอร่อยจริงครับ ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับก็ ผมก็ทานข้าวกับ คุณแม่เพราะว่าคุณลูกยังอยู่ข้างบนบ้าน
สองคน
อาจจะอาบน้ำอยู่หรืออะไรเงี้ยครับผมกับคุณแม่ก็นั่งทานข้าวมันไก่อร่อยมากใช่ไหมคุณแม่วันนี้
อร่อยมากค่ะ
ครับผม
กดไลค์
สำหรับคลิปนี้นะฮะ กดไลค์
ฝาก กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องเขมชาติ Channel เป็นช่องเล็กๆเนาะคุณแม่เนาะ
ช่องเล็กๆค่ะ
ขอให้ มีคนติดตามนะฮะช่วยติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบายัค่ะ
บ